Here that needs saving?
ก็จัดมาดีบึ้มบึ้มนะคะลาลา ก็ยืนขาเป็นสเต็ปอะกับน้องๆวันนี้พีชจะมาสอนเล่น florentino นะครับเมื่อศัตรูเข้ามาแบบนี้ก็ฟุบฟุบลำหนึ่งสเต็ปแบบไม่โดนดอกไม้นะครับมันเป็นการอ่อนให้ศัตรูเพื่อลองเชิงศัตรูนะครับแล้วเราก็จะ อ่า เป็นไง
You have been defeated.
บึ้มบึ้มคือนั่นน่ะแหละ กูจะตายเลยกูจะบ้าแล้ว ไอ้เหี้ย ลำไม่โดนเลยพ่อมึงตาย กูไม่ไหวแล้ว กูต้องเอาจริงสักหน่อยหรอกูไม่ใช่หูฟังแน่ มาที่คำมังนางใครรู้เซตพี่กะเดี๋ยวพี่จะเปิดเซตให้ดูนะเซตของนักแข่งเขาเล่นกันนะกูดูวางมานะ พี่บอกนะเซตสองเซตฟาร์มนะไอ้เหี้ย อย่าบังอาจเอามาเล่น
It's good to spend some time with lower folks.
เดี๋ยว พี่จะโชว์ลำกับนกให้ดูนะ ลำกับคนกูลำไม่ไหวกูลำนกเลยรักกันอืมเป็นไงเป็นไง ลำนกก็ยังลำไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยไอ้นกตัวตึง ภาคใต้วะเหี้ย ตัวตึงภาคใต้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 เป็นไง พ่อหลบกู หลบกู คิดว่าเท่มากมั้งหลบกูไอ้ควาย
An ally has been defeated.
เหี้ย ซับไม่ซับไม่กันไมโอนะมันเหลือมาเอกเป็นไง ไอ้เหี้ยซับผิดเต็มๆเลยเนี่ยเว้ยกูเจอนะ
Ultimate.
อย่าให้กูบ้า เฮ้ยมึงกี่กลางกระบาดเชี่ยนี่ เดี๋ยวเราให้แน่กูบ้านี่กูไม่ชอบไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ้าจะจำหนี
Chong Horan Iwing.
ไม่บึ้มบึ้มอยู่นั่นล่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสโอ้โหเหี้ยไปโอ้โคตรแจกเลยไปแครี่มึงแจกได้ไงวะ สัสเอ้ยกูแบกอยู่คนเดียวเลย
Ah, relationships are such a bother.
เชี่ยตัวตึงฝั่งทนนี่เหี้ย เฮ้ยเพื่อนมันมองกันโอ้ยฮะแกเนี่ยพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึงพ่อ อุ้ย ไอ้นกตัวตึงทรามเจ็บเอาเยอะเอาเอาธนูยันใครวะทำไมไม่ตีวะ เอามาดิ มาดิมาดิ พ่อ ทำไมกูทำไม่ได้วะเกมนี้
An enemy has been defeated.
เออเฮียเวลาไม่ไปเลย เฮ้ยจะเป็นของกูได้แค่นี้ของกูไม่ขยับเลยไอ้ชิบเว้ย เงินกูกี่ล้านไม่ของกูไม่ขยับเลยเฮีย เอ๊ะแล้วของไหนดีไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่เป็นเหรอวะ เออไอ้เหี้ยนี่ไงมึงดูแทงกูแจกไปสองอะโอ้ยเล่นโคตรโง่ศูนย์สองไอ้เหี้ยแจกแล้วบอกรอเอ้ยเอาวะ
Enemy onslaught.
เอาวะเอาวะแจกแล้วบอกรอวะจิ้มมาจากโทรไปทีไอ้เหี้ยกูภูมิใจแจกแล้วบอกรอไอ้ เหี้ย
Thine lips are like, um,
มึงก็แจกไอ้สัตว์
finish this later.
An ally has been defeated.
นี่นี่ตัวตึงพร้อมจุดไม่นี่นี่ซิล สกินแจกซะด้วย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
นี่ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ ตัวตึงพลังแจกโดยใช้ครับ
It's good to spend some time.
แอบรอดไหมรอดไหม
Here we go.
ก็มาดิ บึ้มบึ้มดีไหมวะที่มึงไปนะของกูก็ไม่มีแล้วกูอยากให้กูลืมดูของนะพี่น้องก็โทษทีแล้วกัน
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
พ่อตายซอง ซอง ป้ามึงแย่งฟาร์มเนี่ยอะเป็นไงก็ใจพอกับลูกผู้ชายไม่ก็โดนเพื่อนนอกเนาะไม่ได้จะคิดว่าสองตัวเอ๊ะบ้านไปชุดอะอู้
Any ladies here that need saving?
เพื่อน
Enemy dominating.
ไม่ได้ดูเพื่อนเลยจะด่ากูก็ด่าเลยกูไม่กลัวหรอกกูไม่ฟังคำคนไม่ชอบคำด่าด้วยกู
Ally has been defeated.
Ah, relationships are
Enemy bloodbath.
ไอ้เหี้ยกดยอมดิเพื่อน ไอ้เหี้ยกดยอมดิ
Your tower has been destroyed.
เออไอ้เหี้ยใจสู้หน่อยดิวะกดยอมมันทำไมวะไอ้เหี้ยกูเปิดไม่ด่าแม่งเลยเดี๋ยวแม่งเบิ่มเบิ่มเกินนั่นล่ะโอ้ยทีมศัตรูมันในบ้านแล้วเออเออกระจอกบอกเจ๋งไอ้ เหี้ย
Tower has been destroyed.
ก็ตัวไอ้เหี้ยเล่นกันหมาไม่แดกผมแบกอยู่คนเดียวเออดูดูยังไงก็ต้องโชว์ลำยังไงก็ต้องโชว์ลำพูดกันนั่นแหละขอร้องอย่าพี่ลำเพราะพี่ลำไม่เป็น
Whatever, I'll finish this later.
Shut down.
เมื่อกี้ปิดตาเล่นเมื่อกี้ปิดตาเล่นกูพูดว่าเมื่อกี้กูปิดตาเล่นเอ้าได้คิวแล้วเหรอโอ้โหกูชิกูไม่พอจังหวะ
Your tower has been destroyed.
ต้องขอตีหน่อยหลักกันนะหลักกันนะชิงชิง
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ชิง เกพร้อมจะทะลวงตูนมึงแล้ว มา อุ้ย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  น้องนกตัวตึงพระรามเจ็ดนะ บอกแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะเจ็บคอ วันนี้เล่นมาสามตาแพ้สามตาติดอืมการไม่พูดเยอะอืม ไอ้เหี้ย โอ้คิว skill ยังว้าวเลย เอาอะไรทำหมากินได้วะ
It's good to spend some time with lower folks.
แม่ ตัวฟาร์มจะกูว้าวเว้ยเหี้ย เราดังแล้วเพื่อนเข้าดิมันเราดังแล้วเออ ชื่อเลยซอนกูจะตายอยู่แล้ว โอ้แจ็คกูไม่ลากขยัน แจ็คมึงดึงยันหน่อยดิเฮ้ยโอ้ my god โอ้ yeah fuck อ๋อ
Any ladies here that need saving?
เอาเอา เอาเอาเอา เฮ้ยซิโอ้มึงตัวตัวแพ้โดนยังไง skill มึงตัวตัวมันโกงมากเลยนะ นี่เป็นไง เขาหลอกได้มัน pro player ชัดๆเลยพี่น้อง เมื่อกี้มันเต็มร้อยกระบวนท่าเลยเร็วๆเอ้ยเออแล้วเมื่อกี้ดวงหายไปไหนวะ หายไปภายในพริบตาเลยกูลำอยู่
Ah, relationships are such
เลยช่วยชอสซอส
Defeated.
ไปไงเพื่อนเขาสู้กันกูไม่ช่วยเพื่อนเนี่ยอะ คนมันหล่อโทษที เชื่อใจในทีมครับน้องพี่เชื่อมั่นในทีม พี่จะไม่ดูถูกทีมตัวเองนะพี่จะไม่ดูถูกทีมตัวเองมึงพูดแค่นั้นแหละพี่เลย ปล่อยให้ทีมเฝ้าคนเดียว
I'd wear a fedora, but they haven't invented it yet.
ว่าพี่ไม่ดูถูกใน ศักยภาพของทีม นึกว่าจะเอากูจะเล่ลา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 มาดิเพื่อนกูรอซ้อนอยู่
Let the dance begin.
มาดิ มาดิเป็นไง มันรู้มันรู้ หนังเกาหลีก็แบบนี้มันรู้ step ว่าเพื่อนจะมาซ้อนนะครับน้องๆ
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever.
โอ้ย แทงอย่างแจกเล ย
I'll finish this.
กระจอกบอกเจ๋งกระจอกบอกเจ๋งกระจอกบอกเจ๋งเป็นไง อย่าให้ได้ลุม กูบอกแค่นั้นอย่าให้กูได้ลุม กูลำเป็นร้อยท่าห้านาทีไอ้กิ๊กกิ๊กกิ๊ก เหี้ยอีกะมาขนาดไอ้เหี้ย มี skill ใบ้กูเลยเหรอวะ ทำไมกูวิ่งไปเก็บดอกไม้ไม่ได้หรือวะ
Enemy onslaught.
เออกระจอกบอกเจ๋งทีมกู
Enemy double kill.
เฮ้ยเพื่อนมันรีบยอมไปไหนวะกูไม่เข้าใจเลย เราเป็นตัวด่าได้เลย นี่เป็นไงล่ะเอาไม่ทันด้วยเฮ้ยกระจอกจะบอกเก่งนะกูได้ที่หนึ่งแน่ๆพี่น้อง ทีมกูยังโง่เลย แบกอีกคนเดียวเลยนะ เมื่อกี้พี่ลำห้าหนึ่งพี่ก็เอาลงหมดนะได้ mega kill ด้วยนะเกมเนี้ยอืม กูได้ mega kill ด้วยอ่ะกูแบกทีม แต่ก็ก็ยอมแพ้ให้นะสงสารมัน ไอ้เหี้ยทีมกูกระจอกนะบอกจริงไอ้สัส โอ้อันดับที่หนึ่งเลยเออตกแรงรัวๆเลยเหี้ยพ่อมึงตา กู report ให้หมดกู report กูไม่สนคำคนไม่ฟังคำด่าไม่ฟังคำคนไม่สนคำด่าเออ มีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ้ยธรรมดาไปเลยยูฮูยูฮู เออเอาไม่โดน เต้งสุดยอดไปเลยสุดยอดเฮ้ยกูอยากด่ามึงว่ะสุดยอดเชี่ยเลยวะ แม่งโอ้ damage กูล้วนๆคนเดียวเลยทำ